เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับคุณลุงซานตู่แห่คุณลุงซานต้าโฮ <laughs> torry Snip ฮะ อยู่กันใน map ซี ดี ที Car Dealership Tycoon เข้ามาแล้วก็อย่าลืมไลค์ Subscribe ให้เราด้วยขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ก็ขอสวัสดีวันคริสต์มาสล่วงหน้ากันด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขในใกล้สิ้นปีนี้ และกำลังจะเข้าปีใหม่ ในคลิปนี้เราจะมาแต่งซิ่งรถคันหนึ่งครับ Lamborghini เอส ซี ทู ครับ ก็เป็นรถที่เท่มากคันหนึ่ง คือเจ้าคันนี้นะครับ ชื่อใน map นี้ของเขาคือเจ้า Maxia ห้า เอ้ย Maxiana Scaly ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ออกเสียงยากหน่อยนะครับ เป็น Lamborghini Limited เปิดประทุน ความแรงเครื่องเดิมเนี่ยก็ สามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ราคา สิบ ล้านนะครับ ผมกดซื้อเลย คะแนนการควบคุม เก้า คะแนนถือว่าควบคุมดีเลยนะครับ ขับเคลื่อนทุกล้อนะ All Wheel Drive ครับ เดี๋ยวเรามากด Drive กันดูเลยแล้วกันนะครับผมวู้เท่ครับ ด้านท้ายเนี่ยเป็นคาร์บอนหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นท่อคู่ ในส่วนของตัวล้อก็สวยนะครับ เป็นล้อแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยเนาะ แล้วก็มากับสีโทนเทาดำส้มนะครับ แต่ว่าของที่ผม search ในเน็ตเนี่ย ตัว original เขาจะเป็นสีขาวฟ้าตัดกับสีดำเนาะ รูปทรงก็ประมาณนี้แหละครับ เท่ดีฮะ ตัวด้านข้างเนี่ยดูแบบคมบาดตาสุดๆนะครับ ด้านหน้าก็ดูโหดฮะ ชิ้นดำส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาร์บอนนะ มาดู Air Intake ทางนี้กันหน่อยครับวู้เป็นตะแกรงนะทุกคน แล้วก็ไล่ลมเข้าไปครับ เพื่อความพุ่งนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยลมมันจะไม่เข้าหน้าเราหรือมาลงมาแรงในหน้าแหกกันพอดีนะครับ ทุกคนรู้สึกมันโล่งจังเลยฮะ ก็เขาคงออกแบบมาดีแล้วล่ะนะครับ ลมมันคงเหินไปทางอื่นแหละ หรือไม่ก็คงจะมีอะไรแบบเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ที่จะกันลมเข้าหน้าเราแบบจังๆใช่ปะนั่งได้สองคนนะครับ เท่จัดพร้อมแอคเลยครับ ภายในก็เป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ดูพวงมาลัยหน่อยครับวูเท่ครับผม โดยรวมแล้วชอบเลยครับผม เรามาอัดเครื่องเดิมกันเลยดีกว่านะครับ สามร้อยแปดสิบสอง ใช่ปะมาดูนะว่ากดแป๊บเดียวหรือไม่นะครับ ที่จะไปถึงฮะ โอ้โห แป๊บเดียวก็ สองร้อย สับมาเกียร์ห้าครับทุกคน แล้วตอนนี้เกียร์หก สามร้อย บวกแล้วลงสะพานครับ โอ้โห สามร้อยแปดสิบสอง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ สามร้อยแปดสิบเอ็ด อื้อหือ แล้วก้อนหินบินไปเลยนะครับผมดู <laughs> อย่างสูง spec sheet เขาเขียนว่า สามร้อยแปดสิบสอง นะทุกคน แต่เมื่อกี้เราวิ่งเนี่ยมันเหมือนจะตันอยู่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างไรเราก็จะต้องแต่งอยู่แล้วนะครับผม ขึ้นสะพานมาทางนี้แล้วลงสะพาน หู สามร้อยแปดสิบเก้า นะเมื่อกี้ตอนเหินนะครับ แล้วตอนนี้ก็ สามร้อยแปดสิบเอ็ด อีกครั้ง มันตึงแล้วครับทุกคน แต่มันก็ไหลได้บ้างนะครับ โอ้โห นี่ขนาดแค่เครื่องเดิมนะครับ อัตราเร่งผมก็ว่ามาไวเลยนะ เร่งแป๊บเดียว สามร้อย บวกนะครับ แล้วเข้ามานี่เลยครับ ชนต้นคริสต์มาสไปหนึ่งที เราก็มาแต่งรถหน้าคุณลุงซานต้ากันเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ใกล้จะคริสต์มาสและมาที่เครื่องยนต์นะครับ เราก็ใช้เป็น Race Upgrade บวกอัตราเร่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงอีก ยี่สิบ ไมล์ per hour นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนกว่ากดมาเลย แล้วก็มาที่เทอร์โบนะฮะ ก็ใช้เป็น Red Bow อีก แปดแสนนะครับ บวกอัตราเร่งอีก สี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนบุ้มเรียบร้อยแล้วก็ยางก็เป็น race tire บุ้มโอเคฮะ performance แบบสุดล้อผมน่าจะใช้ล้อเดิมนะทุกคน Original ครับแล้วก็ Extra Low ครับ สองหมื่นหกพัน อ่ะประมาณนี้ครับสี body ขอมาดูสีหนึ่งว่าเป็นสีอะไรโอเคเป็นสีขาวนะครับสีสองผมก็จะใช้เป็นสีฟ้าแบบเรืองแสงแบบนี้ฮะแล้วก็สี interior ภายในด้วยนะครับสีสองนะฮะก็จะเป็นแนวนี้ครับล้อก็เอาเป็นสีดำเข้มไปเลยนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย คาลิปเปอร์เอาเป็นสีเดียวกับลายนอกนะครับทาดานและนี่ก็คือ Lamborghini เอส ซี ทู ของเราเวอร์ชันแบบแต่งแบบแนว original นะครับแต่ original ปั๊มเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะทุกคนแต่ผมก็ใส่มาเป็นสีนี้เนาะมันจะได้ดูโดดเด่นแล้วก็เข้าทีโอเคฮะชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบก็ไลค์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะเดี๋ยวไปลงสนามกันครับไปแข่งกับนัก racer ทั้งหลายนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับลีลาความแรงคันนี้มาครับอยู่กันใน Drag สี่เลนครับ Lamborghini เอส ซี ทู ของเรากับ Lamborghini Chiron นะครับหรือ Sian อะไรสักอย่างนะครับออกตัวมาแล้วเหมือนเราจะนำวะทุกคนโอ้โหพุ่งอย่างตรงนะครับผ่านมาครึ่งทางแล้วครับกำลังจะเข้าเส้นชัยกันแล้วบุ้ม เป็นเราคว้าไปได้นะครับที่หนึ่งที่สองก็ สิบเอ็ดจุดสอง นะครับโอ้โหต่างกันแบบวิเดียวนะครับรู้สึกว่าคันนี้จะหกล้านใช่ปะ Lambo Chiron เนาะแล้วก็ของเราสิบล้านนะครับแพงกว่ากันหน่อยนะฮะเอ้ยไม่ใช่หกล้านนะทุกคนคันนี้ Lambo Chiron อะแปดล้านนะครับของเราสิบล้านเออรถเราแพงกว่าก็เลยแรงกว่านะตามนั้นนะครับแรงตามงบนะครับอ่าดูกันอีกทีครับทุกคนรถเราตอนคืนโคตรสวยเลยนะดูแบบสว่างดีนะครับแล้วเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับผมมาต่อกันที่ circuit นะครับเจอกับ Formula One ด้วยโอ้โห รอบแรกเอ้ยรอบแรกนั่นแหละแข่งกันสามรอบนะครับผมเลี้ยวขวามาโอเคครับโค้งซ้ายกดไปครับ Formula One โค้งเขาเข้าคมมากเลยนะแล้วก็รถแรงมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าใครจะ เลี้ยวโค้งนี้ได้ดีนี่โค้งนี้เป็นโค้งที่แบบยากมากเลยนะครับไปกันต่อยาวๆครับความแรงตอนนี้ก็หนึ่งร้อยแปด สองร้อยกดแป๊บเดียวครับทุกคนรถเรามันก็เอาเรื่องอยู่นะตอนนี้เรายังคงเป็นที่หนึ่งอยู่และตรงยาวทางนี้เข้ารอบที่สองเรียบร้อยเบรกเถิดและภาพตัดมาทางนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหตื่นเต้นเกินและโค้งเนี้ยแหละนะครับโอ้โหแล้วพอปล่อยคันเร่งแล้วเลี้ยวมันทำได้ดีเลยนะฮะก็สมแล้วนะครับที่คะแนนการควบคุมของเขาเนี่ยอยู่ที่เก้าคะแนนนะเกือบสิบคะแนนแล้วก็รอบก็มาเร็วนะครับแล้วความเร็วก็เร็วด้วยนะและรอบสุดท้ายนะครับทุกคนโอเครอบนี้รอบสุดท้ายอุ๊บวุบมีชนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความตื่นเต้นโค้งซ้าย boost กดมาแป๊บเดียวสองร้อยแล้วขวานะครับ boost กดไปครับวูมไนโตรมาฮะซึ่งไม่มีครับแล้วโค้งนี้อีกแล้วครับเลี้ยวไปครับโอ้โห โค้งที่แบบโหดจริงอ่ะ โอเคฮะ ขวานี่นะครับ แล้วตรงยาวเหมือนจะเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ จบนะครับ เราน่าจะคว้าโพเดียมไปเรียบร้อยครับผม best lap เราก็อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหก นะครับ ส่วนของเขา สามสิบห้าจุดหก เวลาโดยรวมก็ หนึ่ง นาที สี่สิบเจ็ด ของเขา หนึ่ง นาที ห้าสิบหก นะครับ มากันต่อที่ Oval นะครับ หรือ NASCAR นะครับ ออกตัวมาเลยครับ โอ้โห มีรถ เอ ที วี ด้วยเหรอ NASCAR หกรอบครับ เราก็เจอกับเอ่อ เอฟ วัน คันเดิมใช่ไหมครับ ทางตรงตรงนี้ผมหันมุมกล้องให้ดูได้ โอ้โห ทิ้ง เอฟ วัน มาเป็นทุ่งเลยทุกคน เจ้าคันนั้นก็เป็น เอฟ วัน กิจกรรมซีซั่นแปด รอบนี้นะ คิดคิดว่าใช่นะครับ ก็โอเคครับ แป๊บเดียวก็ สอง รอบแล้วครับ ผมขับกันไปยาวๆเลยครับ แล้วเราก็โหตามไม่ทัน เอฟ วัน เหมือนจะชนแล้วก็พลิกนะครับ เห็นแวบๆ ไม่รู้ในวิดีโอเห็นหรือเปล่า ถ้า เอ ที วี ยังอยู่นะ เราจะได้เห็น เอ ที วี อีกครั้งนะครับ ทุกคนเราได้น็อกรอบแน่นอนนี่เห็น เอฟ วัน ด้วยนะครับทางยับครับ และนี่แซง เอ ที วี ครับ <laughs> เอ ที วี ยังอืดเอามาลงสงสัยแบบว่าชมวิวเนี่ยนะครับ เน้นเข้าร่วมนะ ไม่เน้นเข้ารอบ เอา เอ ที วี ลง แล้วเจอ เอฟ วัน อีกครั้งครับผม เอฟ วัน น่าจะถอดใจแล้วล่ะ หรือไม่ก็เปลี่ยน funny car ไม่ก็ drag car เออเขาเรียกอะไร Top Fuel เออ Top Fuel ลงเอาแป๊บเดียวพูดปาร์ตนะ แต่น็อกรอบหลายรอบแล้วอะตามยากนะครับ แบบนี้เปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่น่าทันนะ อืม เอ ที วี อีกครั้งแซงวุม โอเคฮะ เข้ารอบสุดท้ายครับแลมโบเราก็มาเท่จริงๆเลยขับเล่นเลยครับทุกคนขับโชว์ให้ดูเลยครับดูดีครับเท่แค่ไหนครับดูครับโอ้โหเข้าโค้งครับมาครับโชว์ให้ดูเลยครับนี่ไม่ซีเรียสหรอก <laughs> ดูความงามของเขาครับโอ้ยเรียบร้อยครับผม best lap เราก็อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง วินาที total time ก็ หนึ่ง นาที สี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะฮะ มาดูสนามนี้กันบ้างครับ สนามฮาโลวีนฮะ ก่อนที่จะออกนะ ก็มาเล่นกันหน่อยเจอกับ Lamborghini เอส ซี ทู Double ไปเลยครับ ดูคันเหลืองคันขาวนะครับ แต่ของเราเนี่ยจัดช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทำโช้คแล้วก็สปริงสูงขึ้นมาอุ้ยโคตรเร็วเลยครับทุกคน แต่ของน้องเขาไม่รู้ว่าจัดหรือยังแต่เมื่อกี้ตอนที่เห็นตอนลงเหมือนจะยังไม่ได้ทำช่วงล่างนะครับทำเป็นเน้นเรียบนะรู้สึกมุมกล้องใกล้ไปครับทุกคนขอซูมออกมาก่อนแล้วทางลูกรังทางนี้เด้งเด้งเด้งก็หูหูโคตรช้าเลยครับทุกคนเหมือนโดน slow ครับ แล้วทางโค้งนี้ boost boost โอ้โห เขาก็จี้เรามาติดๆไม่รู้ว่าถ้าใครพลาดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยอ่ะผมบอกเลยนะเบรกครับทุกคนเบรกครับวูวูวูโอ้โหยังไวโค้งขวาครับโอ้โหตรงนี้แหละโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> รถเกือบพลิกสองรอบเท่านั้นด้วยนะรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ลืมดูไม่รู้ว่าเลือกมากี่รอบนะครับเอาละฮะเอาละฮะทางนี้เลยครับทางที่ slow ครับโอ้โอ้ยโอ้ยหลบมาได้แล้วตรงนี้ทางรถพลิกทางรถพลิกหรือไม่ยังไง ตรงยาวขึ้นนี่เบาครับมือแล้วบึ้ม เป็นยังไงกันบ้างล่ะฮะก็รอน้องเข้ามาก่อนนะรถพลิกหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โหมีชนด้วยครับทุกคนแล้วก็วุ้มเข้าเส้นชัยเรียบร้อยครับ best lap เรา สามสิบห้าจุดศูนย์ น้องเขาก็ สามสิบแปดจุดเจ็ด โคตรแรงนะลงท่อรู้สึกของความแรงเลยอะอยู่กันบนฐาน Monster Jam ครับออกมาจากลิฟต์เลี้ยวตามทางมาแล้วจะเลี้ยวซ้ายขึ้นเลยไม่ได้ครับผมต้องตั้งลำนิดหนึ่งชิดกำแพงแล้วก็เร่งคันเร่งแล้วก็เอาตัววูมโอ้ยติดครับทุกคนรถต่ำไปขึ้นมาแล้วอุ้ยจะล่วงเตรียมพร้อมถอยหลังนิดนึงแล้วเลี้ยวลงมาเลยครับวุ้มดูม <laughs> เอินสักกระจึงหนึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วล่ะว่าความเร็ว top speed เขาเนี่ยอุ้ยชนอยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมได้เลยครับมาสับเกียร์สี่สับเกียร์ห้ามาเลยครับผมมาครับสับเกียร์หกนะครับเกียร์เจ็ดต้องเข้าไว้ละอู้มีเกียร์เจ็ดจริงแล้วตอนนี้เกียร์เจ็ดสี่ร้อยสิบห้าคือความเร็ว top speed ของเขาครับทุกคนครับเนี่ยครับประมาณสี่ร้อยสิบห้านะครับแล้วปักมาที่นี่ครั้งอู้แล้วเหินขึ้นนี่ครั้งโอ้โห นี่รถยกสูงหน่อยหนึ่งด้วยนะแล้วก็ยางออฟโรดนะครับผมลงสะพานมายาวไปเออมาทางขวาบ้างนะครับ น่าจะไม่เสียหลักแล้วอู้เสียหลักครับมากันที่บนภูเขาหิมะตกนะครับโอเคไล่กันยาวเลยครับกด F มาครับมาแล้วหินนี่ก็เอาก่อนเลยครับกด F ด้วยโอ้โหโอ้โหชนไปดิครับปักเข้าไปความเร็วตอนนี้ก็สองร้อย สามร้อยครับโอ้โหแล้วขึ้นสะพานครับมาครับมาครับสี่ร้อยต้องเข้าครับดูครับอย่างแรงนะครับแล้วก็ชลับมาทางนี้ไม่ได้จริงนะฮะทุกคนเอาฮะรอบนี้เนี่ยดูดิอย่างสูงนะคิดว่าน่าจะไม่เด้งแล้วล่ะนะครับแล้วความเร็วก็สี่ร้อยเหมือนกันนะครับเอาโอ้โห พอแล้วกับก้อนหินก้อนนั้นนะครับมานี่ดีกว่าเหินข้าม street กันบ้างนะครับผมตาม step ของเราเลยนี่ครับขึ้นได้ไหมวุ้มโอ้โหเกินไปด้วยครับอย่างแรงครับแล้วขวามาที่นี่เปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับโอ้โหโอ้โหขึ้นได้ไหมโอ้โหขึ้นได้อะดูความแรงดีครับแล้วเหินลงปั๊มลงมินิมาร์ทได้ด้วยโอ้โห แล้วชนไหมไม่ชนนะครับอือหือเต็งจัดเลย Lambo เอส ซี ทู เราครับแล้วบินนี่จึงหนึ่งครับแล้วเบรกเออโอเคแล้วก็ตรงนี้มีไกด์ car meeting กับ chopper อยู่ด้วยนะครับผมเอาฮะอัดความแรงมาสามร้อยกว่าๆแล้วโอ้โหเสียหลักอีกแล้วโอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ยรถคันนี้จะเอาไปเหินแล้วแบบอุปสรรคเยอะเหลือเกินเลยนะทุกคนรอบนี้แหละรอบนี้แหละฉันจะขึ้นไปด้านบนนั้นได้ไหมโอ้โหไม่ได้ฮะขอลองอีกสักทีนะครับทุกคนรอบนี้เลี้ยวมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็วูม ไม่ได้จริงๆครับค่อนข้างแรงเลยรอบนี้ค่อนค่อนข้างแรงเลยครับแล้ว F โอ้ พอครับพอมาเส้นนี้ก็ได้เดี๋ยวเหินข้ามฝั่งกันดีกว่าครับมาครับมาครับวูมบูสอุ้ยได้ครับนี่เฮแล้วก็ ซ้ายนี่อีกทีอัดความแรงสามสองหนึ่งโก้วู้ฮู้จุ่ม ชนอีกเอาละครับทุกคนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า Lamborghini เอส ซี ทู ลำนี้นะครับก็แรงเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะขับจากเอ่อ X มัดทางเนี้ยแล้วก็พุ่งไปนะครับแล้วก็หาที่บินกันเอานะรถพัมคินจะวัดกับเราเวลาจะเอาเวลารถพัมคินจะเอาเวลาเอามาเด้มาเด้ <laughs> โอเคครับโอ้ยทำไมรอบนี้อุปสรรคมันเยอะจังครับเนี่ยชนตลอดเลยรถก็ดีนะแต่ชอบชนจัดๆเลยครับอ่ะเกียร์ห้าครับเกียร์หกครับมีเจ็ดเกียร์นะสี่ร้อยสิบห้านะครับความเร็วแบบตึงๆนะครับอันเนี้ยสี่ร้อยสิบห้าแล้วก็เอ่อก้อนหินก้อนนี้ยังครับเอาไว้ก่อนครับโอ้เอาไว้ก่อนก็ไม่ได้อะไรเลยครับผม <laughs> รอบนี้แหละจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอนนะครับจะต้องมีการบินที่งดงามครับสี่ร้อยสิบห้านะครับแล้วก้อนหินที่เห็นอยู่แล้วไปเลยครับโอ้โห โอเคฮะแล้วเจอกันครับทุกคนยู